สวัสดีค่ะนักเรียนป.2 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ สอนโดยคุณครูวัชรินภรณ์ หงษ์สิบแปด หรือครูเจี๊ยบนะคะ ไปเรียนกันเล
สวัสดีค่ะนักเรียน
ย
วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ หน่วยที่ 14 สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินะคะ เรื่องความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะ ไปดูกันเลย ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติมีคุณค่าต่อเราทุกคนนะคะ แล้วก็เอื้อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตได้แก่ที่อยู่อาศัย อย่างเช่น ไม้นำมาสร้างบ้านเรือน อาหาร เช่น หมู เป็ด ไก่ พืชผัก หรือผลไม้ต่างๆ ต่อไปเครื่องนุ่งห่ม เช่น ผ้าไหม ผ้าฝ้าย อันสุดท้ายยารักษาโรค เช่น พืชสมุนไพรต่างๆ นั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ก่อให้เกิดการประกอบอาชีพต่างๆ เช่น การเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การทำประมง การทำเหมืองแร่นั่นเองนะคะ เรามาดูสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือสิ่งแวดล้อมทาง สังคมนะคะ มีประโยชน์และคุณค่าต่อการดำรงชีวิตของเราได้แก่ 1. สร้างบ้านเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยอย่างสุขสบาย ป้องกันฝนและความร้อน ความหนาวเย็นได้ 2. สร้างถนนเพื่อให้เดินทางสัญจรไปมาได้สะดวกสบาย 3. กำหนดกฎระเบียบเพื่อให้สมาชิกในสังคมปฏิบัติในแนวทางเดียวกัน เพื่อเกิดความสงบสุขในทางสังคมนั่นเองอันนี้คือความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อไปเรามาสรุปความรู้ในเรื่องนี้นะคะ สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะคะ แบ่งออกได้2ประเภทนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง สิ่งแวดล้อมที่เกิด ขึ้นเองตามธรรมชาติก็จะมีอยู่2ประเภทได้แก่ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะ สิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิ่งแวดล้อมทางสังคมนั่นเองนะคะ ต่อไป สิ่งแวดล้อมมีคุณค่าและประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด เช่น มนุษย์หายใจอวกาศบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย นำสัตว์มาทำเป็นอาหาร นำพืชสมุนไพรมาใช้เป็นยารักษาโรคนะคะ สร้างบ้านเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย หลบแดดหลบฝนนะคะ สร้างถนน และรถยนต์เพื่อใช้ในการเดินทางให้สะดวกสบายนั่นเองนะคะ การมอบหมายงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดนะคะ มีอยู่2ข้อ ข้อที่1 สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตได้แก่อะไรบ้าง ข้อที่2 สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเรา จงยกตัวอย่างมา1ข้อนะคะ ให้นักเรียนหาคำตอบมาเติมให้ถูกต้องนะคะ เขียนให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สะอาด แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ